สวัสดีค่ะเรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของงัวที่สนามบ้านติ่งประชนวันที่8 ตุลานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรกันน้อง
เจอก้นไง
ค่ะชื่อคนค่ะ
เจอวินครับ
ค่ะ
เจอหน้าครับ
ค่ะผีมาจากวัวชนแดนใต้นะคะวัวน้องบ่าวชื่ออะไรกันน้องบ่าว
หลังสั้นงามนามนพุทธางอนสีตามเหี่ยวครับ
4 3 เอียวนะคะค่ะน้องมาจากไหนกันนี่
ครับ มาจากบ้านบ่อดูครับ
วัวตัวนี้อายุกี่ปีคะน้องบ่าว
7-8 ปีได้
7-8 ปีก็เป็นทายาทตัวนี้คะน้อง
แต่อยากที่ได้เหี่ยวครับ
ซีเอียวนะคะเขาชนมาแล้วกี่ครั้งคะน้อง
อย่างเดียวครับ
หนึ่งครั้งนะคะที่สนามในมาน้อง
จนเตียจนจริงครับ
ต้นติงพระมา
ครับ
ใช้เวลากี่นาทีคะน้อง
20 นาทีครับ
20 นาทีได้
20 นาทีค่ะนี่ทางชนแบบไหนคะน้องเบา
เรื่อย
เรื่อยๆนี่ไส้ก็เป็นยังไงคะน้อง
ๆจะได้ครับ
ใช้ได้นะคะคือก่อนดูใช้ได้นะคะ
อยู่ออนไลน์ครับอยู่บ้านไม่ผืนที่
ค่ะ อยู่บ้านไม่พืชพ่ออยู่ที่นี่ไล่เหรอคะไล่นะเวลาน้องเดินว่ามันกิโลได้การเดินนี่
ครับผม
อารู้ครับ
ช่วงนี้เบาลงหรือยังคะน้อง
เรียบร้อยครับ
เริ่มเบาลงแล้วนะคะ เวลางัวก็ทุกคูนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมคะน้อง
กินน้ำดีครับยา ตุกห้ามังบอลได้บางวันนั้น
บอลไซมังก็เลือกหญ้าค่ะน้อง
เลือกครับ
เลือกหญ้านะคะเลือกหญ้านี่มีการชาล้วนน้องบาไปหาเองค่ะน้อง
ให้เองกันจ้าวัน
ผสมผสานกันค่ะเจอถึงนี่น้องบาวเดิมพันเท่าไหร่กันน้อง
การ200,000 หมื่นครับ
200,000 หมื่นน้องบาวมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
100% นะคะน้องว่านี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้องคิดว่าตอนนี้น้องเล่
ประมาณสัก80ได้เลย
ประมาณ 80% อีก 20% ค่ะน้อง
ไว้ดิมเงาวันหลังมา
คอยทะเลวันชนเลยนะที่สนามค่ะให้น้องกวักถึง FC แล้วก็ไปตามได้นะคะน้องบ่าว
ได้มา
ว่าเป็นแรงใจแรงใจให้มาหน่อยเลยนะครับวันที่8ว่าจริงครับผมขอบคุณครับ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามบ้านติ่งปลาชนวันที่8 ตุลานะคะมาเป็นกำลังใจขายก็ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะน้องที่ให้ข้อมูลบีนะคะ